จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 373 ไอ้เจ้าหมอนี่ คนที่อยู่เหนือข้าในด้านนี้ไปแล้ว ก็คงจะมีแต่เจ้าอย่างนั้นสินะศิษย์น้องแปด ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ข้าต้องหาเวลาทุบตีมันบ้างแล้วล่ะ มันไส้มันจริงๆ
คารวะศิษย์พี่สามคารวะศิษย์พี่สี่ เอ๊ศิษย์พี่สี่ ข้ารู้สึกว่าท่านดูหล่อดูเท่กว่าเมื่อวานอีกนะขอรับ
การประจบสอพอของไอ้เจ้าหมอนี่เกินเยียวยาแล้วจริงๆ เอาเถอะเอาเถอะ ข้าอภัยให้มันสักครั้งก็แล้วกัน
ท่านอาจารย์ศิษย์มีเรื่องบางอย่างที่จะต้องรายงานท่านขอรับ
พูดมาซะ
ศิษย์นั้นได้รับจดหมายมาจากไอ้เจ้าคนทรยศซืออูยามา มันยังคิดว่ามันสามารถหลอกข้าได้ง่ายๆเหมือนกับเมื่อก่อนนี้ แต่มันไม่รู้เลยว่าข้านั้นได้รับคำแนะนำสุดวิเศษจากท่านอาจารย์มาแล้ว และในตอนนี้ข้าก็เป็นคนฉลาดมากขึ้นแล้วด้วย
เลิกพูดจาเพ้อเจ้อได้แล้วรีบอ่านจดหมายนั่นซะ
เรียนท่านอาจารย์ขอรับ ได้โปรดรับการเคารพจากลูกศิษย์คนนี้ด้วยเถิดขอรับ โอ้ย
นี่แน่ไอ้เจ้าอ้วนข้าว่าเจ้าน่ะมันมากไปแล้วนะ
ศิษย์พี่สี่ทำไมต้องรุนแรงกับข้าด้วย ข้าแค่พูดเรื่องจริงนี่มันคือสิ่งที่เขียนอยู่ในจดหมายนี้นะ หรือว่านี่ท่านเห็นข้า overacting เกินไปอย่างนั้นเหรอ
พอได้แล้ว ข้ารู้สึกขี้เกียจเกินกว่าจะไปตำหนิไอ้เจ้าพวกนี้ เอาจดหมายมาอ่านเองยังดีกว่า ภายในจดหมายมีข้อมูลเกี่ยวกับการต่อสู้เกิดขึ้นระหว่างหยูซ่างหลงและจางหยวนฉาน ข้อสงสัยก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องที่หยูซ่างหลงสังหารคนที่แข็งแกร่งมากกว่าปกติ ตอนนี้ก็ได้รับคำตอบมาแล้ว แต่ถึงแบบนั้นทำไมข้าถึงรู้สึกกังวลแปลกๆอยู่ดี ท่านอาจารย์ จดหมายเขียนว่าอย่างไรบ้างขอรับ เอาไปอ่านดูซะสิ ศิษย์พี่รองได้ต่อสู้กับจางหยวนฉานที่เช่นบูชาหยกเขียว จางหยวนฉานได้สังเวยตัวเองเพื่อคุณทรงไปมา นอกจากนี้ศิษย์พี่รองก็อาการยังไม่สู้ดีมากนัก เขาอาจจะได้รับอันตราย ไปมากำลังวางแผนจะเคลื่อนไหวกำลังเพื่อล้มศาลาจินติงซานได้ล้างแค้นให้กับม่อลี ท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์ทรยศซื่อหยาคนนี้ พวกเราจะเชื่อถือคำพูดของเขาได้แน่อย่างนั้นหรือขอรับ
ศิษย์พี่พูดถูกต้องแล้ว พวกเราไม่ควรจะเชื่อฟังคำพูดของไอ้เจ้าทรยศนั่นขอรับ
สิ่งที่ซืออูหยาพูดน่าจะเป็นความจริง
ท่านอาจารย์ช่างหลักแหลมจริงๆขอรับ
ท่านอาจารย์ช่างหลักแหลมจริงๆขอรับ ท้ายที่สุดแล้วแต้มบุญที่ข้าได้รับมาก่อนหน้านี้ 2,000 แต้ม คือสิ่งที่ยืนยันคำพูดของซืออูหยาได้เป็นอย่างดี
ไปมาเป็นยอดคนทรงผู้ใช้เวทมนต์คาถาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในลั่วหลาน ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ความแข็งแกร่งของลั่วหลานเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ส่วนหนึ่งก็มาจากไปมาคนนี้ พวกเราควรจะทำอย่างไรกันดี เพื่อช่วยศิษย์พี่รอง ท่านอาจารย์ศิษย์มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรายงานให้ท่านทราบขอรับ พูดมาซะสิ เมื่อวานนี้มีผู้ฝึกยุทธอ่อนหัดมากมาย มารวมตัวกันที่เชิงเขาของจินถิงซาน ข้าเห็นว่าไอ้เจ้าพวกนั้นพยายามจะก่อความวุ่นวาย ข้าก็เลยไล่พวกเขาออกไปหมดเลยขอรับ
ก่อความวุ่นวายอย่างนั้นหรือ ไอ้เจ้าอ้วนนี่มันพูดไร้สาระอยู่ตลอดเวลาเลยหรือเนี่ย เมื่อไรมันจะเลิกพูดเพ้อเจ้อสักที ใครกันจะกล้ามาก่อความวุ่นวายที่ศาลาจินติงซานของพวกเราได้ นี่ศิษย์น้องแปด และเจ้าไม่ได้ถามพวกเขาเลยหรือไงกัน ว่าพวกเขามาทำอะไรกันที่นี่
ไอ้เจ้าพวกนั้นบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น ไอ้เจ้าพวกนั้นก็เลยต้องการความช่วยเหลือจากพวกเรา แต่ว่าพวกเราไม่ใช่องค์กรการกุศลอย่างกันจอมพลังสักหน่อย พวกเราคือจอมวายร้ายแห่งศาลาจินติงซาน ทำไมพวกเราจะต้องไปช่วยเหลือด้วยกันล่ะ
<laughs> เจ้ามันพลาดแล้วล่ะไอ้เจ้าแปดเอ้ย เจ้าไม่รู้แล้วสินะ ว่าตอนนี้ท่านอาจารย์ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้นะท่านอาจารย์มักจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอต่างหากเล่าไอ้บื้อเอ้ย
การเหี่ยวเฉาของพืชพันธุ์ที่เห็นก่อนหน้านี้ มันจะต้องเกี่ยวข้องกับเวทมนต์คาถาเป็นแน่ ตอนนี้ไปมาอาจกำลังวางแผนอะไรบางอย่างอีกก็เป็นได้ เมื่อนึกถึงเนื้อหาที่อยู่สร้างหลงได้เขียนเอาไว้ในจดหมาย มันก็ทำให้ข้ารู้สึกกังวลขึ้นมานิดหน่อยแฮะ
เอ๊ะ แต่ว่านะ ทำไมท่านอาจารย์ถึงไม่รู้สึกโกรธเรื่องนี้อะไรบ้างเลยอย่างนั้นหรือ
ถ้าเป็นในอดีตด้วยการฝึกฝนของยูซ่างหลงข้าไม่จำเป็นจะต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าในตอนนี้มันต่างกันแล้ว ในฐานะที่ข้านั้นเป็นอาจารย์ของยูซ่างหลง ใจข้านั่งรออยู่เฉยๆได้อย่างไรกัน
ท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์ยินดีที่จะลงไปจากศาลาจินถิงซานเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ให้เองขอรับ
ศิษย์ก็ยินดีที่จะไปกับศิษย์พี่ซีลงจากศาลาจินถิงซานเพื่อไปตรวจสอบเรื่องครั้งนี้ให้ด้วยขอรับ ถ้าหากเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในอดีตข้าก็คงจะไม่ลังเลเลยสักนิดที่จะมอบหมายงานนี้ให้กับพวกเขา แต่เมื่อนึกถึงฝีมือของไปมา ยอดคนสูงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งอยู่สร้างหลงเองก็ยังต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การที่จะส่งหมิงซื่ออินกับจูหงก้งไปตรวจสอบเรื่องนี้ มันไม่เท่ากับว่าเป็นการส่งพวกเขาไปสู่ความตายอย่างนั้นเหรอ ไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อน ในเมื่อเขามีจุดมุ่งหมายที่ศาลาจินถิงซาน ไม่ช้าก็เร็ว เขาจะต้องมาที่ศาลาจินถิงซานนี้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว
ท่านอาจารย์ช่างฉลาดหลักแหลมจริงๆขอรับ
ใช่แล้วใช่แล้ว ท่านอาจารย์ของข้าช่างโคตรของโคตรของโคตรของโคตรฉลาดหลักแหลมจริงๆขอรับ หลังจากนั้น10 วันผ่านไปไม่มีสิ่งปกติเกิดขึ้นอะไรเลยแม้แต่น้อย ในคืนวันที่ 11 ภายในสุสานภายในป่าแห่งหนึ่ง ไอ้พวกศาลาจินถิงซานทั้งหลายเอ๋ย ข้าหวังว่าครั้งนี้ พวกเจ้าคงจะพึงพอใจกับสิ่งที่ข้ามอบให้นะ <laughs> ในขณะเดียวกันที่ห่างออกไป 1,000 ไมล์ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์
ย่า ย่า ย่าโอ้โห ผลผลิตในปีนี้ดีมากตอนนี้ข้าได้มาเยอะแยะเลยแฮะ เอ๊ะ นั่น เหนือหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะอยู่หลายลูกมีชายชุดเขียวกำลังลอยอยู่เมื่อข้าได้กวาดสายตาไปดูสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวข้าเห็นเพียงแค่พื้นป่าและหิมะเท่านั้นไม่มีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตใดๆอีกแล้วที่นี่มีแต่มนุษย์หน้าเหลี่ยมแบบข้าคนเดียวเท่านั้นเอง ผู้ชายคนนั้นเขาคือดาบปีศาจยูซ่างหลงอย่างนั้นหรือ เกล็ดหิมะได้ตกลงบนหัวของยูซ่างหลงก่อนที่จะมีลมพัดผ่านตัวเขาไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรเลยแม้แต่น้อย เกล็ดหิมะสีขาวเกาะอยู่บนเส้นผมรวมไปถึงคิ้วของตัวเขายูซ่างหลงยังคงยืนกอดอกดาบยืนยาวที่ด้านหลังของเขากำลังสั่นตัวเองเบาๆราวกับว่ามันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างท่ามกลางสายลมและหิมะ ยูซ่างหลงได้ยิ้มจางๆออกมา ว่าแต่ว่านี่คือสิ่งที่ไอ้หน้าเหลี่ยมแบบข้าสมควรจะได้เห็นจริงๆอย่างนั้นหรือ
ข้าได้กลับมาถึงบ้านแล้ว
ในเวลาต่อมาอยู่สร้างหลงได้ไปปรากฏตัวบนยอดไม้ที่สูงที่สุด ดูเหมือนว่าอยู่สร้างหลงจะรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อเดินทางมาถึงที่แห่งนี้ที่นี่มันเป็นพื้นที่ราบขนาดเล็กที่มีพื้นที่กว่าหลายสิบไมล์ด้วยกันที่นี่มันถูกล้อมไปด้วยหุบเขามากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยหิมะเถาวัลย์ต้นไม้และชิ้นส่วนกำแพงที่ถูกพังทลายมันสามารถมองเห็นได้อย่างคลุมเครือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูทรุดโทรมเป็นอย่างมากสิ่งต่างๆในตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงไป อยู่สร้างหลงได้เคาะปลายเท้าของเขาลงบนพื้น หิมะบนต้นไม้ได้เลื่อนหลุดลอยไปตอนนี้ได้มองเห็นต้นไม้ได้อย่างชัดเจนแล้ว อยู่สร้างหลงได้บินต่อไปข้างหน้าเมื่อเขาเดินทางได้ถึงครึ่งทางตัวเขาก็หยุดอย่างกระทันหัน และร่างกายของเขาก็แกว่งไปมา เฮ้อ อะไรกันเขาหยุดแบบนี้นี่เขาเห็นข้าแล้วอย่างนั้นหรือ
กลีบดอกบัวทองคำที่อยู่ใต้ร่างโลกุตรกายมันมีจุดสีม่วงเพิ่มมากขึ้น จนถึงตอนนี้ดอกบัวทองคำมีจุดสีม่วงถึง1 ใน 3 ส่วนแล้ว นี่คือเวทมนต์คาถาอย่างนั้นสินะ ดูเหมือนว่าข้าจะประมาทไปหน่อย ในตอนที่ข้าต่อสู้กับจางหยวนฉานในตอนสุดท้าย ดอกบัวทองคำของตัวข้าได้เข้าสัมผัสกับพลังเวทมนต์คาถา ทั้งดาบร่างโลกุตรกายรวมไปถึงกลีบดอกบัวทองคำต่างก็ถูกใช้เพื่อบดขยี้หนวดพลังงานนั่น หลังจากการต่อสู้เพียงเวลาเพียงแค่ครึ่งเดือนดอกบัวทองคำของข้าก็แปดเปื้อนไปกว่า1 ใน 3 ส่วน ถ้าหากว่าเป็นตามนี้ถ้าข้าคำนวณไม่ผิด ข้าก็จะเหลือเวลาอีกเพียงแค่1 เดือนก่อนที่ดอกบัวทองคำของข้าจะถูกเวทมนต์คาถาครอบงำทั้งหมด และเมื่อถึงเวลานั้น ก็คงจะไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตของข้าได้อีกต่อไปแล้ว
ด้วยการโบกมือเพียงแค่นิดเดียวร่างโลกุตรกายของเขาก็ได้หายไปเขาได้บินไปข้างหน้าบินไปสู่ใจกลางของพื้นที่ราบเรียบ อยู่สั่งลงในตอนนี้มีสีหน้าที่สงบเขาขยับมือลงมาจากนั้นก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ว้าวพลังร่างโลกุตรกายของยูซ่างลงได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งร่างโลกุตรกายที่สูงกว่า100 ฟุตได้ปลดปล่อยคลื่นความร้อนมหาศาลออกมาด้วย ถึงแม้ว่า1 ใน 3ของดอกบัวทองคำของเขาจะถูกพลังเวทมนต์คาถาแปดเปื้อน แต่ถึงแบบนั้นอยู่สร้างลงก็ยังสามารถปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้อยู่ดี ด้วยพลังที่เพิ่มมากขึ้นทำให้หิมะที่อยู่รอบข้างละลายหายไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นชั้นหิมะที่อยู่ห่างออกไปกว่าหลายพันเมตรก็ถูกพลังลมปราณของอยู่สร้างหลงหลอมละลายไปในที่สุดเมื่อหิมะทั้งหลายได้ละลายหายไปลักษณะดั้งเดิมของดินแดนแห่งนี้ก็ถูกเปิดเผย กิ่งก้านของต้นหญ้าที่อยู่ในหิมะแม้ว่ามันจะถูกหิมะปกคลุมแต่มันก็ยังสามารถเติบโตต่อไปได้ที่ด้านหน้าทางเข้ามีรูปปั้นอะไรบางอย่างตั้งอยู่2 จุดถ้าหากดูจากลักษณะที่หลงเหลืออยู่ของมันแล้วดูเหมือนว่ารูปปั้นทั้งคู่จะคล้ายๆกับเสือ แต่เพราะความเสียหายที่มันได้รับมาตามกาลเวลาทำให้รูปปั้นพวกนั้นเหลือร่างกายเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นมีต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมทั่วทั้งพื้นดิน นอกเหนือจากหญ้าสุนหัวแล้วแทบจะไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆเหลืออยู่อีก ดูเหมือนว่าอารยธรรมจากอดีตจะถูกฝังลึกลงไปในดินแห่งนี้แล้ว ฝูงหมาป่าที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลพวกมันกำลังร้องโหยหวน เหล่านกที่ได้รับผลกระทบจากพลังร่างโลกุตรกายเองก็ได้แต่บินหนีไป เหล่าสัตว์ร้ายระดับต่ำที่รู้ถึงการปรากฏตัวของยูซ่างหลงได้แต่ถอยห่างพวกมันทั้งหมดไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยแม้แต่น้อย
กาลเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป หมาป่าพวกนี้พวกมันไม่เกรงกลัวข้าเลยอย่างนั้นเหรอ ฮะ น่าสนใจ แม้กระทั่งหมาป่าที่มีอยู่ในโลกยุทธภพถึงแบบนั้นตามนิสัยดั้งเดิมแล้วพวกหมาป่าพวกมันก็ไม่เลือกเข้าใกล้มนุษย์เป็นแน่ หมาป่าพวกนี้ดูเหมือนว่าจะมีพลังลมปราณอ่อนๆอยู่ในตัว ในเรื่องของความเร็วแล้วพวกมันก็ยังมีมากกว่าหมาป่าธรรมดาอีกด้วย พอข้าตรงมาที่พวกมันพวกมันก็หันไปอีกทางทันที นี่พวกมันจะพาข้าไปที่ไหนกัน ที่นี่คือที่ที่พวกเจ้าต้องการพาข้ามาอย่างนั้นสินะ เอาละเอาละ ข้าจะถือว่าพวกเจ้าเข้าใจสิ่งที่ข้าพูดก่อนแล้วกันนะ
แล้วไอ้หน้าเหลี่ยมอย่างข้าล่ะข้าควรจะรีบวิ่งหนีก่อนที่จะโดนเขาจับได้ดีไหม
นี่คงจะเป็นวิธีของพวกเจ้า ขอบคุณสำหรับการแนะนำ ไว้พวกเราค่อยพบกันใหม่ก็แล้วกันนะหมาป่าทั้งหลาย เอ๊ะ ประตูหินนี่ สุสานซุนห่วง